เป็นเมืองพี่เมืองน้อง
ครับ
ก็จะบอกให้นะว่าสิ่งที่ต้องโยงใยต้องไปหาโรตารี่อุดรมาแล้ว
อ๋อครับ
สโมสรโรตารี่อุดรนี่สโมสรคู่มิตรเขาไม่ใช่รัฐเกดาเป็นอีกเมืองหนึ่งไปทางใกล้ๆกับมาลากา
เกด้า
ทางนั้นก็จะมีสนามกอล์ฟมีสวนสนุกที่ดังๆมากอยู่ทางนั้นฮะไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไปผมก็ลืมชื่อไปแล้วความจริงผมก็เคยไปที่นั่นบ่อยแต่เอาเป็นว่าอย่างประสานกับโรตารี่อุดรเนี่ยเขาจะไปหาสู่กันมา
เกตติ้งหรือเปล่าครับเกต อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโยงใยเป็นใยแมงมุมเข้ามาหากันได้ ได้จอยกันง่ายขึ้นเลยนะครับไม่ยากเพราะมาเลเซียนี่จะเป็น ประเทศที่เขาถ้าว่ากันจริงๆเนี่ยเขาเหนือกว่าไทยเรา
ใช่ต้องยอมรับนะครับผมไปผมค่อยรู้
เขาแพ้สิงคโปร์อยู่ประเทศเดียว แต่ว่าเขาก็เป็นคู่แข่งกันในทีเพราะประเทศก็ติดกันใช่ไหม
คือ ผมเรียนพี่สมศักดิ์ว่าเดิมทีเนี่ยผมไม่รู้จักมาเลเซีย ผมก็คิดว่ามาเลเซียเนี่ยผมเรียนตรงๆว่าเขาเองตามเรา
ไม่มีทาง
แต่วันนี้ไม่ใช่ครับไปดูแล้วไม่ใช่
ขอโทษเขานำเราเป็น10 ปีครับ
เขานำเราฮะผมว่ามาเลเซียเขาเจริญนะครับอีกอย่างหนึ่งรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีเขามากกว่าเราเยอะ
ครับ ครับ
คนมาเลเซียอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นคือเขากล้าใช้ นะฮะแล้วเขา
infrastructure นี่เขาเหนือกว่า
ดีมากดีมาก
บ้านเราเยอะ
พี่แป๊ะอันหนึ่งที่ผมประทับใจมากคือความสะอาดของบ้านเมือง
อ๋อแน่นอน
ผมตกใจอะครับผมอายเขามากเลยเวลาเขา
แน่นอน เขาแพ้อยู่ประเทศเดียวคือสิงคโปร์
สิงคโปร์ใช่ไหมฮะ
ครับแต่ว่าสิงคโปร์ประเทศเล็กมันทำอะไรง่ายแต่ว่า
เล็ก
มาเลเซียมีอยู่อย่างหนึ่งนะอีกหน่อยคนไทยต้องไปดูต้นสักที่มาเลเซีย
ๆโอ้อันนี้เห็นอันนี้เห็นอันนี้เห็น
ใช่ไหมเขาซื้อต้นสักไปปลูกสองข้างทางไฮเวย์เขา
ใช่ ถามว่าใครเป็นไอเดียใครท่านมหาเท
ผมถามว่า ครับมหาเทอะไร ไอเดียคนไทยทั้งหมดที่คิดให้
ที่ปลูกต้นสักนี่เหรอครับ
ทุกอย่างครับสนามบินของเขาเมืองปรุตาจายา
อ๋อ
เขา
คนไทย
มาจากคนไทยคิดทำเมืองใหม่ย้ายเมืองใหม่สนามบินหนองงูเห่าแล้วก็คิดเขาไปทำเกิดแล้วตั้งนานนะฮะเดี๋ยวผมแย่งท่านคุยหมด
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมขออนุญาตอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้ผมนำเรียนว่าทางเกด้าเขาสนใจสนับสนุนสามด้าน
เรื่องเมืองพี่เมืองน้องนะเมืองพี่เมืองน้อง
นะครับก็คือด้านการเรื่องของเทคโนโลยีด้านที่หนึ่ง
ไม่เอาอย่าเพิ่งยังไม่เราไม่ลงรายละเอียดนะเอาเป็นว่า
ครับ
ลู่ทางหรือแนวทางที่จะนำเสนอกันเนี่ย ผมก็ยังสงสัยเพราะว่า ในอดีตผมจำได้ว่าเคยมีจังหวัดอะไรเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเราเนี่ยเคยไปจะเป็นเมืองพี่เมืองน้องหรือเป็นไปแล้วก็ไม่ทราบนะครับก็อาจจะเป็นในลักษณะว่าคงไม่ได้เป็นทั้งเมืองคงไม่ได้เป็นทั้งจังหวัดอาจจะเป็นในเรื่องของแค่เทศบาลหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
เหมือนอย่างที่ท่านสมัยก่อนท่านผู้ว่าชัยพรเคย
ตรงชงชิ่ง
จะไป เมืองของเมืองของเมืองจีนเมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคล้ายๆกัน
ตรงชงชิ่ง จีนครับ
แต่นี้ผมก็เลยนั่งคิดว่า ลู่ทางที่เขาได้มอบหมายมาให้เรามาพูดคุยท่านผู้ใหญ่เนี่ยใช่ไหมครับถ้าเป็นเมืองพี่เมืองน้องถามว่าอยู่ๆผู้ว่าเป็นคนนั้นคนเดียวมันก็ไม่ใช่
ไม่ได้
ผู้ว่าก็ต้องไปถามรัฐมนตรีด้วยเหมือนกันใช่ไหมมีทั้งต่างประเทศมีทั้งมหาดไทย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
มีอะไรยุ่งยากพอสมควรเลยแต่นี้ว่าระยะแรกเนี่ยเขาต้องการ ยังไงเช่นการจะต้องมีการเขาจะเดินทางมาเยี่ยมเราเราต้องไปเยี่ยมเขาใช่ไหมมันต้องมีอย่างนี้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ต้องมีการไปมาหาสู่กันจนเหมือนกับไปดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ
ผมยังนั่งคิดอยู่เลยว่าบางทีเนี่ยภาคเอกชนต้องมาจับมือกันและ
ครับ
บางทีหอการค้า
ครับ
ซึ่งบางทีหอการค้านี่จะเก่งเรื่องจัดนำเที่ยวอยู่แล้ว
อ้าวครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบถ้าเรามีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายใช่ไหมครับก็จะจัดทริปหนึ่ง ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลย
ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้อนาคตนี่ถ้าเกิดเป็นไปได้หาดใหญ่อุดรบินเมื่อไหร่นี่สบายเลยเข้าลังกาวีเข้าเคด้า
ครับ โอ้ ผมอยากให้เป็นเช่นนั้นจังเลย
มันต้องให้ท่านเนี่ยแหละไปพูดกับคนที่เขามีอยู่ในวงการบินของเขาเพราะถ้าแอร์เอเชียทางโน้นไฟเขียวเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคุยกันได้กับแอร์เอเชียไทย
ครับ
ได้เลยเพราะฉะนั้นหาดใหญ่
เดี๋ยวผมจะลองดูเพราะว่า
หาดใหญ่อุดรเมื่อไหร่เกิดเมื่อไหร่
โห
เรานั่งเครื่องบินจากหาดใหญ่ไปด่านสะเดา ใช่ไหมครับเข้าประเทศเขาได้เลย
นั่งรถ
นั่งก็นั่งรถจากสนามบินไง
ประมาณชั่วโมงเดียว
นั่งรถจากสนามบิน
ประมาณชั่วโมงเดียวก็ถึงด่านนอกแล้วแป๊บเดียว
ถึงด่านแล้วโอ้โห ผมติดใจอยู่เลย
โอ้ผมว่าเป็นไปได้ครับแล้วอย่างหนึ่งคนมาเลเซียก็จะมาเที่ยวอุดรเที่ยว เวียงจันทร์ได้มากขึ้น
เพราะผมไปกินไข่เจียวห่อหมกที่สะเดายังติดใจอยู่ทุกวันนี้ หาที่ไหนไม่ได้ นะครับแล้วก็ดิวตี้ฟรีที่นั่นขอโทษว่าดิวตี้ฟรีเพื่อนบ้านที่ลาวว่าถูกนะครับที่โน่นถูกกว่า
ถูกกว่าเยอะ พี่สมศักดิ์อย่างนี้
<laughs> ถูกกว่าถูกกว่า
ผมไม่เคยเห็น ผมไม่เคยเห็นช็อกโกแลตที่มันถูก
ครับ
ช็อกโกแลตที่ลังกาวีถูกกว่าบ้านเราครึ่งหนึ่งผมซื้
ก็พอผมไปมา
อเต็มกล่องมาเลยครับ โอ้โหถูกกว่า
ถึงได้ทราบว่าแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรทำขอเดินเล่นเข้าไปซื้อด่านของง่ายๆนะ ที่นั่นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ทราบนะครับเอาเป็นว่าทิศทางสรุปแล้วก็คือว่าเขาคงจะต้องมีการไปมาหาสู่กันก่อน
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช้เวลาฮะ
อันดับแรกเนี่ยผมว่าต้องคุณพรเทพคงต้องมีการไปพูดกับทางมาเลเซียที่จะเป็นมาเป็นคู่ค้ากับเราใน HDC เนี่ยนะทาง
ครับ
CEO ของ HDC แล้วก็ถ้าให้เขามีหนังสือเป็นทางการสักนิดถึงจังหวัด คราวนี้ก็จะเหมือนกับเชียงใหม่ที่เขาเอามีผู้ว่าไปอะไรไป
เพราะว่าใช่ใช่
เราก็เหมือนกันแล้วไปทีเป็นทริปที่ว่านี่ก็คือจะต้องไปทั้งเคด้า ไปทั้งเรื่องของ
กัวลาลัมเปอร์
ไปทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ทางลังกาวีด้วย
ทั้งหมด ลังกาลีวีอาครับ
ใช่ไหมฮะเพราะมันจะต้องไปในเรื่องกิจกรรมด้วยแล้วสิ่งที่เราเป็นของแถมก็คือการได้เที่ยวชมธรรมชาติเพราะลังกาวีธรรมชาติสวยมาก
สวยมากครับ
เป็นเกาะที่เขาพยายามจะสร้างสู้กับภูเก็ต แต่หลังๆมาเขาก็เปลี่ยนแนวเพราะว่าเขาเปลี่ยนแนวว่าเขาขายธรรมชาติดีกว่า
แต่ ใช่ครับผมก็เลยจะบอกว่าลังกาวีนี่ยัง virgin อยู่เลยยังบริสุทธิ์อยู่เลย
ก็คือ
ธรรมชาติเขายังเต็มเปี่ยมอยู่เลย
สนามกอล์ฟแบบระดับ โลกแข่งที่นี่ได้นะ
โอ้
ดีมากแล้วก็ลังกาวีมีสนามบิน
ใช่ครับ
อยู่ที่นั่นเลยมีสนามบินอยู่ในนั้นเลยเพราะฉะนั้นเครื่องบินที่บินจาก
สนามบินใหม่ ใช่ครับ
กัวลาลัมเปอร์ไปลงลังกาวีเนี่ยเยอะแยะมากมาย
มี ใช่
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่พูดได้ง่ายว่าอยู่ใกล้ตัว
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องราวของฮาลาล ขั้นตอนต่อไปของฮาลาลเนี่ยผมก็ยังสงสัยเอ๊ะทำไมเขาไม่ไปลงทุนแถวติดๆกับบ้านเขาไม่ต้องมาไกลไม่ต้องไปดูแลไกลเขาอาจจะเป็นเรื่องของแรงงานด้วยหรือเปล่า
อ๋อครับ ทุก
ใช่ไหม
ทุกอย่างเลยครับผม
บางที เขามองอีสานบ้านเราเนี่ยหนึ่งแรงงานสองต้นทุนจะถูกกว่า
ครับ
นะ
ใช่ใช่ใช่
ผมสันนิษฐานเอาเองนะว่าทางอีสานบ้านเราเนี่ยทั้งที่คนอีสานเองเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านไปอยู่ต่างประเทศเหมือนกันแรงงานที่มาอยู่บ้านเรากลับเป็นแรงงานจากเพื่อนบ้านเหมือนกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จะเริ่มต้นกันอย่างไรต่อไปกับฮาลาลว่ามีโอกาสมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับผมว่าพี่สมศักดิ์ไม่ต้องสงสัยแต่สิ่งที่พี่สมศักดิ์กำลังนำเสนอสักครู่นี้เป็นความจริง คือเขาสนใจอุดรเพราะหนึ่งแรงงานเราสองคือค่าแรงเราถูกกว่าเขาแน่นอน
ใช่
สามเขามองถึงอุดรเนี่ยมีศักยภาพในการเป็นแหล่งอาหารเป็น resources ของโรงงานนะฮะเขาเคยทำพยายามทำอยู่ที่เกด้าพยายามทำอยู่ที่ภาคใต้3จังหวัดชายแดน
เรื่องของโลจิสติกเขามองด้วย
ด้วยเรื่องของโลจิสติกด้วยเขามองถึงว่า
เขาก็คิดว่าเรามีเครื่องบินเยอะแยะ
เครื่องบิน
การทางหลวงรถไฟมีหมด
ออกไปเรือได้ออกไปทางดานัง
ออกแม่น้ำโขงก็ได้เนี่ย
พอน้ำโขงได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเขามองแล้วเขาวิเคราะห์อยู่แล้วว่ามันเหมาะแล้วอย่างหนึ่งที่เขาคุยกับผมว่าเป็น main point เลยเป็นจุดหลักเลยที่เขามาก็คือเราเป็น gateway to Indochina เราเป็นประตูสู่อินโดจีนซึ่งเขาไปได้อย่างในไหนค่อนข้างจะสะดวกนะครับทีนี้เนี่ยถามถึงความเป็นไปเรื่องของ
ครับ
Modern Nut เนี่ยมันก็ไม่ยากการย้ายฐานการผลิตมอเตอร์ไซค์จากโรงงานหนึ่งมาโรงงานหนึ่งไม่ได้ยากมากมายมีเงินมีฐานที่มีเวลามันก็ทำได้แต่เรื่องของฮาลาลเนี่ยมันต้องใช้การปลูก concept ก่อน ที่ผมพูดคุยนะครับมันใช้เวลาพอสมควรคำว่าพอสมควรเช่นต้องมาทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่ก่อนว่าส่งเสริมให้เขาปลูกผักฮาลาลส่งเสริมให้เขาเลี้ยงปศุสัตว์ฮาลาลต้องใช้เวลาแล้วเขาต้อง
ใช่ ต้องให้ความรู้กับคนไทยด้วย
ใช่คนไทยก่อน
ว่า
ฮาลาลนี่แปลว่าอะไร
ฮาลาล คุณจะต้องทำอะไรเพราะว่าผมจำได้ว่าอนุญาตเอ่ยนามเลยว่า KFC เนี่ยการทำไก่ KFC เป็นอาหารฮาลาลเนี่ย ขั้นตอนผมนั่งคุยกับคนมุสลิมในอุดรเราเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ห้ามหรอกนะมันไม่ได้ห้ามคนไทยที่ไม่ใช่มุสลิมไปทำคนไทยก็ไปทำได้
ใช่ถูก ครับถูก
แต่เพียงแต่มันมีกรรมวิธีของมันอย่างไรเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่
ซึ่งตรงนี้ก็คงจะไม่ยากนะครับแต่ผมอยากนั่งทราบอย่างเดียวเลยตอนนี้ว่า เมื่อไหร่ที่เขาจะมาจุดชนวนตรงนี้แล้วก็จุดประกายตรงนี้แล้วก็เริ่มกระบวนการอีกทีหนึ่ง
ครับ ต้องเรียนทางพี่สมศักดิ์ว่าเมื่อไหร่ก็คือเมื่อที่ผมเนี่ยเป็นนำเรียนกับทางจังหวัดให้ทางจังหวัดออกหนังสือเชิญ
ครับ ครับ
ดาโต๊ะเข้ามาที่นี่นะฮะซึ่งจะมีการพูดคุยในเรื่องของ
เพราะมันเยอะเรื่องเหลือเกินเนี่ย
เอาเฉพาะฮาลาลก่อน
ต้องเอาทีละเรื่องไง
เอาที่ละเรื่องเอาของฮาลาลก่อน
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมของเขาอะไรของเขาเนี่ยใช่ไหม
จะเป็น HDC CEO เขาเลยอะครับ
ที่ว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการอยู่ด้วย
ใช่
เขาเป็นนักการเมืองเขามีธุรกิจได้เหรอหรือบ้านเขาอาจจะไม่เหมือนเรามั้ง
เขา ไม่แน่ใจเลยที่ผมไม่ทราบอาจจะไม่เหมือน
รัฐธรรมนูญไม่เหมือนกันนะเอาเป็นว่าอาจจะสามารถมีหุ้นได้บ้านเราก็ได้ไงไม่ให้เกิน 5%
เขาเองก็อยากมาที่นี่ครับเพื่อที่จะมาดูพื้นที่ที่นี่แล้วก็รวมทั้งเราเองก็น่าจะยกคณะเราไปทางนู้นเพื่อที่ไปพูดคุยกันหลังจากนั้นผมว่าอาจจะมีไทม์ไลน์เกิดขึ้นช่วงนี้ผมอาจจะเป็นคล้ายๆกับคนเป็น
ใช่ไหม ครับ
messenger ฮะหน้างานของผมตอนนี้ก็คือไปมาเอาเรื่องนี้มาเล่ากล่าวให้กับท่านนี้ท่านที่ท่านผู้ที่เกี่ยวข้องทราบว่าสนใจไหมแบบนี้ผมรู้จักนะแล้วผมจะแนะนำให้ท่านรู้จักแล้วท่านดีลกันเองต่อไปผมอาจจะต้อง
พอดีขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว messenger ได้สะพายกระเป๋า
เป็นมอเตอร์ไซค์ ฮะผมคิดว่าในสิ่งที่ผมเข้ามาอินโวจริงๆที่เกี่ยวข้องจริงๆน่าจะเป็นโรงงานผลิตมอเตอร์ไซค์
ครับ ไม่ใช่หรอกคงต้องใช้คำมาเป็นผู้ประสานงาน
ผู้ประสานงานใช่
จะมาให้ตัวเองเป็น messenger เป็นไปรษณีย์ขึ้นมาได้ยังไง ท่านเป็นผู้ประสานงานแล้วก็คือพูดง่ายๆว่ามันจุดประกายมาจากตรงนี้
ครับ
แล้วท่านเองก็ยังต้องมีเขาเรียกอะไรข้อผูกพันส่วนตัวทั้งเรื่องของบิ๊กไบค์ทั้งเรื่องของซึ่งเป็นสังคมของพวกท่านต่อไปใช่ไหมฮะการขับเครื่องบินส่วนตัวอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ผมมานั่งมองถ้าเกิดฮาลาลมันเกิดขึ้นมาได้จริงโอ้โห สร้างงานมหาศาล
สร้างงานมหาศาลผมหวังว่าค่างานด้วยแล้วก็เรื่อง อย่างนี้ครับทางพี่สมศักดิ์ครับผมได้คุยกับทางปศุสัตว์จังหวัดท่านบอกว่าถ้ามีอาหารถ้ามีโรงรับถ้ามีแหล่งรับอาหารฮาลาลจริงๆรับวัตถุดิบอาหารจริงๆ เกษตรกรเราไม่ลำบากใจเลย
มีตลาด
มีตลาดจริงๆ ส่งเข้านี้ทีนี้คำว่าฮาลาลเนี่ยผมก็เข้าใจค่อยๆเข้าใจมากขึ้น
ครับ
การคำว่าฮาลาลไม่ใช่เฉพาะว่าไม่มีน้ำมันหมูอย่างเดียว
ใช่
วิธีการฆ่าสัตว์ที่มาเป็นฮาลาลห้ามแขวนคอต้องเชือดอย่างเดียว
เขาจะ มีวิธีของเขา
ต้องล้างออกเจ็ดน้ำก็โอ้โหเยอะผมว่าอาหารฮาลาลสะอาดนะ
แต่ถามว่าโหดไหมมันก็ยังโหดอย่างเก่า <laughs> คือผมอยากทราบอีกนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดมาลงตรงที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมของอุดรเราเนี่ย
โหด
การรองรับของพื้นที่ตรงนั้นน่ะในเรื่องของ อุปโภคบริโภคอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะแหล่งน้ำแหล่งไฟเป็นยังไงอะไรยังไงท่านผู้ใหญ่ท่านคุยไว้หรือยัง
ใช่ ผมได้นำเรียนไปแล้วแต่ว่าตอนนี้มันก็อยู่ในขั้นที่ทางเจ้าของเมืองนิคมอุตสาหกรรมท่านจะพิจารณาแต่ว่าผมเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวครับพี่สมศักดิ์คือเรื่องของน้ำ ผมกลัวว่าถ้ามีโรงงานผลิตอาหารเนี่ยน้ำมันต้องเยอะมากจริงๆผมก็ยังอยากแนะนำให้ท่านลองสัก50ไร่หรือ100ไร่ขุดเป็นแหล่งน้ำเก็บไว้ของตัวเองดีไหม
แต่ว่า
นี่คือข้อเสนอผมนะฮะ
ได้มีการแนะนำกันแล้วเนาะ
ครับได้พูดคุยกันบ้าง
ท่านก็คงจะท่านผู้ว่ากลับมาก็คงจะพูดคุยกันถ้าเกิดว่ามาเลเซียเข้ามาเจอกับท่านใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าท่านจะต้องวางแผนยังไงท่านก็คงจะ เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาเพียงแต่ว่าตรงนี้ก็ถือได้ว่าเราได้นำเอา ประกาย เล็กๆแต่ว่าดูแล้วมันมีช่องทางที่จะขยายใหญ่ไปข้างหน้าได้มากเลยได้มาเรียนให้ท่านชาวอุดรได้รับทราบกัน
ใช่
นะครับแต่ว่าเสียดายวันนี้ที่บอกแล้วเวลามันแหมคุยเพลินแล้วมันจะเร็วเร็วมากแต่เราก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างซึ่งแน่นอนว่าครั้งต่อไปผมต้องมาขยายเป็นเรื่องเป็นจุดไปนะครับจุดไหนที่เกิดก่อนมาก่อนทำก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรม121 ปีเนี่ย
อ๋อครับ
ต้องมีการคุยกันไม่ว่าจะเป็น ของมาเลเซียมาเองหรือจะทำเป็นทางผู้ใหญ่วุฒิสภามา
ใช่ครับ
ก็คงจะมีโอกาสได้คุยไว้ใกล้ๆแต่ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะให้ บอกท่านผู้ชมสักนิดนึงเผื่อจะมีใครที่สนใจในเรื่องของ LCD หรืออะไรต่างๆนานาอะไรอย่างนี้หรือเรื่องอะไรก็ตาม
อ๋อ
จะติดต่อท่านที่ทำงานที่สภาอุตสาหกรรมได้อย่างไรอะไรยังไงเรียนเชิญเลยครับ
อ๋อครับก็ สุดท้ายนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับว่าไอ การที่เราเชิญชวนนัก ลงทุนของมาเลเซียมาลงทุนที่อุดรธานีเนี่ยมันก็มีเหตุผลในหลายประการนะครับประการหนึ่งก็คือเราต้องการสร้างงานให้กับคนอุดรธานีเราไม่อยากให้คนอุดรธานีเราเนี่ย ย้ายฐาน ย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่อื่นอันที่สองเนี่ยผมมองว่าโอกาสนี้เนี่ยมันมาถึงแล้วถ้าเราจะไม่คว้าโอกาสนี้ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอกาสมันก็จะลอยผ่านไปโดยที่เราจะมาเสียดายในภายหลังเช่นโอกาสที่ผมว่าหมายถึงกลุ่มทุนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีศักยภาพเขามีความตั้งใจจริงที่อยากจะมาลงทุนที่นี่เราควรให้การต้อนรับเขาอะนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมขออยากฝากไว้เนี่ยเรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่เป็นความฝันนะครับจะบอกว่าความฝันผมเป็นคนหนึ่งแหละแล้วผมเชื่อว่าอาจจะเป็นความฝันของคนอุดรทั้งจังหวัดก็ได้ว่าเราหน้าในอนาคตถ้ามันมีมอเตอร์ไซค์ประกอบอยู่ที่อุดรจริงๆเนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์ไซค์แห่งชาติมอเตอร์ไซค์แห่งจังหวัดแล้วก็ชื่อต้องเป็นชื่อไทยๆแล้วก็มีคำว่า Make in Thailand แล้วส่งออกไปขายทั่วโลกครับสิ่งนี้ก็คือความฝันของผมคนหนึ่งส่วน การติดต่อประสานงานนะครับเรามีสำนักงานของสภาอุตสาหกรรมอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเทศบาล7นะครับถนนวัฒนานุวงศ์ยังไงถ้าท่านอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อที่สำนักงานเราได้นะครับยินดีรับใช้ทุกคนครับ
ก็รู้สึกจะหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยใช่ไหมครับหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ต้องบอกท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็เอาเป็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับรัฐเคด้าด้วย
หยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
เราก็ถือได้ว่าไม่ใช่ธรรมดาทีเดียวจังหวัดอุดรธานีตอนนี้มีโอกาสต้องฉกฉวยและต้องขอบคุณด้วย ที่คนที่เป็นคนกลาง นะครับไม่ใช่ messenger เป็นคนกลางที่จะทำให้การลงทุนร่วมกันระหว่างมาเลเซียกับ เมืองไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อุดรธานีได้เกิดขึ้นวันนี้ต้องขอบคุณคุณพรเทพศักดิ์สุจริตที่ให้เกียรติมาเข้ารายการของเราวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ชมที่อาจจะมีแนวคิดดีๆแม้กระทั่งมานั่งช่วยกันคิดผมอาจจะเป็นคนคิดก็ได้ว่าประกวดตั้งชื่อมอเตอร์ไซค์ไทยๆว่าชื่อยังไงไอ้หนุ่มเชียงงามหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับไว้ถึงใกล้ๆให้มันเกิดขึ้นมาก่อนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก่อนแล้วเราจะช่วยกันต่อยอดต่อไปวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ